ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอเปิดทริปด้วยสนามบินนาโกย่านะคะ ทริปนี้เราจะไปดูการแข่ง เอฟ วัน ที่ญี่ปุ่นกันค่ะ เรานั่งเครื่องจากดอนเมืองนะคะ มาลงนาโกย่าใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง พอออกจากตมแล้วเนี่ย เราก็มาซื้อบัตร ไอ ซี Card ซึ่งเป็นเหมือนบัตรโดยสารนะที่สามารถใช้ได้ทั้งรถไฟ รถบัส รถไฟใต้ดิน รถประจำทางแทบทุกอันในญี่ปุ่นนะคะ สามารถใช้ได้เลย เราก็จะใส่เงินเข้าไป สองพัน เยนนะ แล้วก็จะเป็นการเติมเงินให้อัตโนมัตินะคะ สามารถเอาเงินในบัตรเนี่ยไปใช้ได้เลยนะ แต่ว่าของที่สนามบินนาโกย่าเนี่ยเขาจะมีค่ามัดจำบัตรด้วย ห้าร้อย เยน ตอนที่เราคืนก็จะได้เงินคืนนะคะ ซื้อ ไอ ซี Card เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงมายืนรอรถบัสนะ ที่ชานชาลาที่ หก นะคะ แล้วก็รถบัสเนี่ยเขาจะมาตามรอบเวลานะ ตรงที่พักของเรานะคะ เราลองดูแล้วเราไปนอนที่ย่านซาคาเอะเนาะ สามารถนั่งรถบัสไปได้ แต่บังเอิญบังเอิญค่ะ <laughs> เราอะลงผิด เราลงที่ป้ายแรก ราคาป้ายแรกนะคะ จะอยู่ที่ สองพัน เยน แต่ถ้าใครไปนอนแถวแถวย่านซาคาเอะแบบเราเนี่ย แนะนำให้ลงที่บัตรป้ายที่สองนะ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เยน แต่ว่าจะเดินใกล้กว่าตรงที่เราลงนะคะ ตอนที่เราลงเนี่ย เดินต่อไปจนถึงที่โรงแรมที่เราพักเนี่ย เกือบเกือบสองกิโลเมตรนะ แต่ถ้าลงที่ซาคาเอะเนี่ยก็จะเหลือประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ เรามาถึงกันประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เราก็เลยแยกกันกับเพื่อนๆ เอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมที่เราพักกันก่อน แล้วก็นัดกันออกมาเจอกันเพื่อไปทานข้าว ไปช้อปปิ้ง ไปเดินเล่นนะวันนี้แล้วเราก็จะได้ไปจุดที่มันเป็นโปเกมอนนะคะ ที่ห้างพาโค น่ารักมาก คนเยอะมาก รวมทั้งทานข้าวเราก็ทานที่นี่นะ ตอนแรกเนี่ยเราเลือกที่จะไปทานร้านข้าวหน้าปลาไหลนะ ซึ่งเป็นแบบร้านดังของนาโกย่าเลย แต่ว่าคิวแน่นมากค่ะ ทั้งๆที่เราไปในวันวันพุธเองนะ ไม่ได้เป็นวันหยุดอะไรของชาติเขาด้วย แต่คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมาก สรุปเราก็เลยจบที่ร้านข้าวหมูทอดนะคะ ทงคัตสึ ซึ่งก็อร่อยไม่แพ้กัน สิ่งที่แพรชอบที่สุดของร้านก็คือพนักงานเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ถ้าเราซื้อตามในห้างเนาะ กินอาหารร้านในห้างนะคะ แล้วก็ซอสที่เขาเอาไว้ให้เรากินคู่กับสลัดเนี่ย เป็นเหมือนซอสโชยุที่มันมีเอ่อส้มยูสุด้วย มันจะให้ความหอมสดชื่นเวลาที่กินไปนะคะ กับสลัดอร่อยมาก แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทต่อจานต่อเซตนี้นะคะทุกคน หลังจากทานข้าวเรียบร้อยนะคะ ก็เกือบเกือบบ่ายสามใกล้ถึงเวลาที่เราจะเข้าเช็คอินได้ เราก็แยกย้ายกันกลับมาโรงแรมเพื่อมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ พามาชมห้องของเราค่ะ ที่นี่คือโรงแรม เอ พี เอ Hotel Nagoya Sakae Kita นะคะ อันนี้เรานอนทั้งหมดกี่คืนอะ เรานอนทั้งหมด สี่ คืนนะคะ แต่ว่าเราจะได้นอนแค่ห้องนี้แค่คืนแรก เพราะว่าห้องที่เหลือเนี่ยจะไซส์เล็กกว่านี้ อันนี้คือไซส์ สิบห้า ตารางเมตร นี่แล้วบอสก็เปิดห้องน้ำไว้ให้ ห้องน้ำก็ไม่ได้แคบนะ อ่างล้างหน้าก็ไม่ได้จิ๋วขนาดนั้นนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบอุ่นไหม ไม่อุ่น เป็นแบบเย็นปกติ <laughs> แต่ว่ามีอุปกรณ์นะ นี่นะคะ โกนหนวด มีดโกน มีกิ๊บ มีอะไรสำหรับ มีหวี มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน hand cap โอ้ มียางมัดผมให้ด้วยที่นี่ เพิ่งเคยเจอนะ ถือว่าอุปกรณ์ครบนะคะ แก้วสำหรับแปรงฟัน อันนี้สบู่ ยาสระผม ถือว่าสะอาดนะ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย แล้วก็มีกาแฟนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ปิดให้ก่อน
อ่ามีกาแฟ มีตู้เย็น
ใช่
มีหม้อต้ม
นี่มีกาแฟให้สามารถทานได้นะคะ มีทีวี ทีวีเป็น Wi-Fi เนาะ
อืม แล้วก็มีน้ำเปล่าให้สองขวด
ใช่ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มีสเปรย์ดับกลิ่นด้วย อืม จริงๆ โรงแรมนี้ที่เราเลือกนะคะ แพรเลือกมาเป็นแบบ non smoking เนาะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ ห้องไม่ได้แบบเหม็นอับนะคะ ถือว่าโอเคเลย อันนี้คือคืนแรกของเรานะ ราคาปกตินะคะของที่นี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน บาท แต่ถ้าเป็นช่วงที่มีเทศกาลมีกีฬา เอฟ วัน มาแข่งเนี่ย ราคาก็จะอัพแรงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเป็นความต้องการของตลาดเนาะ วันนี้นะคะ เตียงที่เราเลือกก็จะเป็น สามจุดห้า ฟุต สองเตียงนะ ส่วนของพรุ่งนี้ห้องที่เล็กลงขนาด สิบ ตารางเมตร ก็เดี๋ยวแพรจะมารีวิวอีกทีนึง ตอนนี้ก็ขอเวลาไปอาบน้ำ <laughs> แต่งตัวกันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยว
ขอไปนวดขาก่อน
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเที่ยวที่ Electric Tower
ตอนเย็นๆกัน
<laughs> อ่า ที่อยู่ข้างในเมืองซาคาเอะกัน ไปเจอกันค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเจอเพื่อนๆที่สถานีรถไฟใต้ดินซาคาเอะเพื่อทานอาหารเย็นกันค่ะ มื้อนี้เราเลือกกินเป็นราเมงแล้วก็เทมปุระรวมง่ายๆนะคะ แล้วก็มีขนมหวานนะ เป็นเครปเย็นน่ารักมากๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ไปดู เอฟ วัน วันแรกที่เป็นวันซ้อมนะคะ แต่ว่าเราเลือกไปวัน Qualify แล้วก็วันแข่งจริง เรสจริงเลยเนาะ ซึ่งการเดินทางนะคะก็ค่อนข้างสะดวกสบายเลย สามารถนั่งรถไฟใต้ดินจากซาคาเอะไปลงที่นางโกย่า แล้วก็ต่อรถไฟไปจนถึงสุดทาง หนึ่ง หนึ่งขบวนเลย ไม่ต้องเปลี่ยนสถานีใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีแถวรถบัสให้บริการด้วย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ เยอะมาก เออ แต่แพรคิดว่ารถบัสน่าจะเพิ่มมาเรื่อยๆ เนาะ น่าจะไปยาวอยู่ เพราะเมื่อกี้ตอนเรามาแถวมันเว้นละ
นู่น
เรามาขึ้นรถไฟที่สถานีนาโกย่านะคะ เป็นสายคินเทสึไลน์นั่งไปจนถึงสถานีชิโรโกะ station เนาะ แล้วพอลงสถานีมาเนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่ามันถึงแล้วสนาม เอฟ วัน เพราะว่าเขาจะมีป้ายนะต้อนรับเนี่ยเป็นรูปนักแข่งนะคะ ทุกคนเลย เราก็เดินไปตามทางที่เขากำหนดนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัส ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมเขาเลยว่าเขาทำดีมากจัดการดีมากนะคะ เราใช้เวลาวัน qualify เนี่ยรอไปขึ้นรถบัสเพื่อไปสนามเนี่ยไม่ถึง สิบ นาทีนะ ก็อันนี้คือทางเข้านะคะ ก็จะมีป้ายต้อนรับ ซึ่งแมตช์นี้พิเศษมาก คือสนามนี้เนี่ยยูกินะคะได้ขึ้นมาขับรถ Red Bull ทีมใหญ่ เขาก็จะมีป้ายต้อนรับเวอร์วังอลังการสุดๆ มันหนาวมาก เมื่อเช้าตื่นมา หก องศา
เปิดฮีเตอร์เลย
บ้า
เมื่อคืนแอร์ห้องเหมือนเป็นฮีเตอร์ เออใช่ไหมคือ
อืม
เอาฉันได้ลุกมา
ดึกๆอ่ะ ไม่
ปิดตอนตีสองฉันร้อนมาก
ปิดเหรอ เห็นเราแต่งตัวชิลๆกันแบบนี้จริงๆ อากาศหนาวมากนะคะ สำหรับแพรแพรรู้สึกว่าอากาศประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศา เย็นมาก แต่ด้วยความที่เราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าหรือชุดกันหนาวไปเยอะ เราก็เลยใส่แบบพอมีพอกิน <laughs> เท่าที่ทำได้ เพราะว่าไปซื้อตามร้าน จี ยู อะไรอย่างเงี้ย ไม่มี Heattech ขายแล้วอะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาถึงตรงวงเวียน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรูปนักแข่งทุกคนนะ มาตั้งเป็น stand ให้กับ แฟนๆ ได้ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งทีม Red Bull คนต่อแถวเยอะมากนะ เพราะทุกคนอยากถ่ายรูปกับยูกิแล้วก็แม็กซ์นะคะ ส่วนเรานะคะเชียร์น้องคิมมี่ก็ไม่ต้องต่อคิวใครค่ะ ไปได้เลยเนาะ แล้วก็เราก็ไปนั่งฟังนะคะ วันนี้ก็ จะมีแฟนมีตของ
Um, so as I'm same as uh,
ทีม Ferrari นะคะแล้วก็ทีม
Tenzin,
Red Bull ซึ่งแบบโอ้ดีงามมากนะ
I, I love it here in Japan,
แต่สิ่งหนึ่งนะ
and um,
ที่เรารู้สึก
this is my favorite trip of the whole year.
ว่าคนญี่ปุ่นไม่ เหมือนคนไทยก็คือถ้าคนไทยอ่ะศิลปินดาราขึ้นเวทีเราจะกรี๊ดเราจะตะโกนเชียร์กันสุดๆใช่ไหม
So thank you so much for having us.
แต่ที่เนี่ยเขาตบมือค่ะทุกคนเขาเน้นปรบมือกัน มีเรานั่งกรี๊ดกับเพื่อนอยู่สองคนก็รู้สึกไม่ค่อยชิน รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนประหลาด พอดูแฟนมีตจบนะคะ เราก็มาซื้อเสื้อกันนะแพร
Yeah
แต่ว่าแพรไม่ได้ซื้อเสื้อนะคะ แพรเลือกซื้อเป็นหมวก ส่วนคนอื่นๆก็ไปช้อปปิ้งตามอัธยาศัยนะคะ
かっこいいな。สวยแสงหน้าสว่าง
ช็อปที่ขายดีที่สุดที่สนามนี้ก็ต้องเป็นของ Red Bull เนาะเพราะว่าทุกคนมาเชียร์ยูกินะ
ในหันหลังนี่หันหลัง สวยอยู่ได้ได้
ซึ่งหมวก Red Bull ที่เป็นหมวกของยูกิสวยมากนะคะ
ได้สวย เอาไปนี้นะ
เป็นลายซากุระปักสวยมากๆเลย ส่วนทีมที่รองลงมาก็จะเป็น Ferrari นะที่ขายหมดเร็ว
เท่าไหร่
เสื้อทีมแมคลาเรน เบอร์สี่ที่ขายแพงที่สุด
เสื้อโคตรแพง
จริง ขอขอสัมผัสผ้าหน่อยนะคะ
เท่าไหร่
สี่พันเท่าไหร่
สี่ ถ้าถ้าที่ยอด
สี่พันจริงๆพี่พี่สี่พันกว่าๆใช่ไหม
ยอด ยอดที่ตัดบัตรมันสี่พันห้า
อ่า
ใช่เออเพราะว่าฉันคิดดูโถเว้ยใช่ไหมอย่างงี้
เออ สี่พันห้า
แล้วนางก็แบบว่าลองคำนวณอุ้ยขอยืมหน่อยนะ
อ่ะเอาใส่เลยเอาให้มันจบขออนุญาตน้องซะ
ใส่เลย แบบว่าไม่ใส่ใส่ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
เออ
สงสารน้องน้องก็แบบกูยังไม่ได้ใส่เลยตั้งแต่
เรากำลังรอรอ practice อยู่ค่ะทุกคน ที่นี่เขาก็มีของขายนะ ระหว่างตรงข้างหน้า stand ที่เรานั่ง มีเฟรนช์ฟรายมีมาม่าถ้วย อืม อันนี้เฟรนช์ฟรายกับไก่ทอด จะมาแล้ว ฝั่งที่เรานั่งมองเห็นหน้าจอด้วยนะคะ โอเคเลย พร้อมละ
รอบ qualify นะคะ เขาจะเริ่มประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะ ซึ่งที่มาด้วยกัน ห้า คนเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ สอง คนนะคะ คือแพรกับบอส เพราะว่าที่เหลือเนี่ยขอตัวกลับไปนอน เพราะว่าเหนื่อยมากจากการเดินทางเมื่อวาน มีช็อตตรงที่เราได้เห็นแบบ เอ่อ ทีมวิลเลียมเนาะ คาร์ลอส ไซน์เนี่ย แอบแบบสไลด์ออกไปตรงบริเวณทรายข้างๆสนามอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหม แต่ก็โชคดีที่เขาสามารถบังคับรถกลับมาได้นะคะ แล้วก็จะรีวิวว่าสนามอะที่ซูซูกะสามารถมองเห็นได้เลยไม่ว่าคุณจะเลือกที่นั่งโซนไหนนะ มันเป็นภูเขาอะค่ะ มองลงเนินขึ้นเนินคือเห็นรถแบบโอเคเลยอะ ไม่ได้เห็นแค่แบบรถฟิวฟิวฟิวผ่านไปเสี้ยววิ แต่ว่าได้เห็นระยะค่อนข้างยาวนะคะ สุดสายตาเลย
ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกรอ qualify ค่ะทุกคน เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยนะที่สนามนี้ มีเครื่องเล่นเยอะมาก อันนี้น่ากลัวมาก ทุกคนรอดูนะ เขาจะขึ้นไป นี่ มันน่ากลัวมากอ่ะ มันเป็นเหมือนเราขับเจ็ตสกีหรือมอไซค์อ่ะทุกคน แล้วรางมันอย่างสูง มันไปอีกไกลมากนะ เหมือนรถไฟเหาะบ้านเราอ่ะ แต่น่ากลัวกว่า อันนี้ก็คือห้อยหัวไม่ได้ห้อยขา ว้าว ไม่มีใครกรี๊ดเลย มีเราตื่นเต้นกรี๊ดแทนเขาอยู่คนเดียว อาเลซาบอ คนญี่ปุ่นเขาแบบตบมือให้ทุกรอบเลยอะ น้องคิมมี่ โอ้ยน้องนก โอ้โห ดีแอน บูเรซิง
บอกก่อนว่าเราไม่ได้ดูจน qualify จบนะคะ เรานั่งอยู่กันประมาณเหลืออีกประมาณ สิบ นาทีหรือ ห้า นาทีเนี่ยเราก็ลุกขึ้น เพราะว่าที่นั่งโซนที่เรานั่งอยู่เนี่ยค่อนข้างไกลจากทางออกนะคะ ใช้เวลากว่าจะเดินไปจนถึงทางเข้าสนามทางออกสนามนะคะทุกคนก็ประมาณ สิบ นาที เราต้องเดินไปเพื่อไปต่อรถบัสอีกก็ สิบ นาทีนะ ตอนที่เราออกมาเนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างแพรออกมาก่อนตั้ง ยี่สิบ นาทีอะยังมีคนมาต่อคิวขึ้นรถบัสค่อนข้างเยอะเลย ขอแนะนำว่าควรใช้เป็น ไอ ซี card ดีกว่าสะดวกกว่าเพราะแตะแล้วผ่านเข้าไปได้เลย ถ้าใช้เป็นเงินสดอะจะต้องจ่ายเงิน แล้วก็รอรับตั๋ว แล้วก็รอฉีกตั๋ว มันจะค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยสะดวกใครที่แบบว่าเร่งทำเวลาอย่างเงี้ยจะไม่เหมาะเลย ตอนที่ออกมารอรถไฟที่สถานีชิโรโกะนะคะ แนะนำว่าให้ดูดีๆว่าเราจะขึ้นชานชาลาไหน ซึ่งถ้าเราจะกลับไปที่นาโกย่าเนี่ย เราจะขึ้นที่ชานชาลาที่ สาม กับ สี่ นะ รถไฟจะสลับกันมา เราสามารถนั่งได้ทั้ง Local และ Express นะคะ Good Morning เช้าวันแข่งค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยแพรกับบอสก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปต่อกันที่โตเกียวจ้า เราก็เลยต้องเผื่อเวลามาเพื่อหาตู้สำหรับฝากกระเป๋านะคะ ซึ่งหายากมาก บอกตรงๆเลยถ้าคุณตื่นสายคุณจะหาตู้ฝากกระเป๋าไม่ได้ จะต้องไปฝากแค่เป็นร้านนะ ซึ่งร้านเนี่ยก็เปิด สิบโมงนะคะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยไปดูแข่งไม่ทัน เพราะตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะไปดูขบวนพาเหรดด้วย แต่ไม่ทันค่ะ เพราะว่าเสียเวลาในการหาที่ฝากกระเป๋านานมากนะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราเลือกขึ้นเป็นรถไฟแบบ Express มาเลย เพราะว่ามันจะไม่ชะลอ ไม่รอใครนะ ไปจนถึงสุดสถานีที่ชิโรโกะได้เลย แล้ววันนี้นะคะวันแข่งจริงคนเยอะมาก เรามาถึงที่สถานีชิโรโกะเพื่อจะไปขึ้นรถบัสเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะทุกคน แต่ว่าคิวต่อรถบัสเนี่ยค่อนข้างไกลนะ จากเมื่อวานที่แบบว่าสามารถเดินข้ามถนนตัดไปถึงรถบัสได้เลย วันนี้ก็คือไปอ้อม อ้อมหมู่บ้านเลยนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนกระจายให้คนสามารถเดินได้ไม่ต้องยืนรอคิวนาน อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครมีเวลาเหลือหรือว่าแบบสามารถซื้ออาหารเผื่อไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นอะไรเงี้ย อยากให้ซื้อไปก่อนที่จะเข้าสนาม เพราะแพรรู้สึกว่าอาหารในสนามอะไม่ค่อยอร่อย <laughs> แล้วราคาก็ค่อนข้างแพงนะ อย่างแบบว่ายากิโซบะที่มีแต่เส้นน่ะ เจ็ดร้อย เยนอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะ ซึ่งวันนี้นะคะ แพรก็เตรียมตัวมานะ ค่อนข้างดีเลย วันนี้ก็วางแผนว่าเราจะอยู่ดูไปจนถึงประมาณสนามรอบที่แลบที่ประมาณ สี่สิบ แล้วเราก็จะเดินออกนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็วันนี้แฮปปี้มากเลย เพราะว่าเราทำเป็นที่คาดผมที่เขียนว่าน้องคิมี่มาใช่ไหม แล้วก็มีคนญี่ปุ่นที่อยู่บนรถไฟอะหันมาชมบอกว่าคาวาอี้จังอะไรอย่างเงี้ย แบบโอ้น่ารัก เราก็ภูมิใจแฮปปี้แบบ from Thailand ชอบมาก <laughs>
ก็คือเขาออกสตาร์ทกันไปแล้ว เรายังเดินกินข้าวเลย <laughs> ก็คือกว่าจะเดินไปถึงตรงที่เรานั่งอาจจะไปแล้วแบบ ยี่สิบ รอบเงี้ย
あのそれぐらいのところから始まるのかなと。なかなかこの上がり幅が広がらない。まあ、ついにどれぐらいまでタイムが伸びていくのかというところが楽しみです。はい。はい。去年のポールポジションはレッドブルのフェルスタッペンでした。いっぷんにじゅうはち。このタイムは上回っているわけですからね、フリー走行で。そうですね。あの、まあ、鈴鹿サーキット、舗装が新しくなっているっていう。で、レコードまで結構ね、見えるところまで来ているので、えー、コースレコードが更新できるのかどうか、うん、まあ、それが一番、まあ、はい。このコースのコースレコードはいっぷんにじゅうなな。
จบแล้วค่ะสำหรับทริป F วัน Japan สองพันยี่สิบห้า ของเรานะคะ ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยในการซื้อตั๋วเดินทางหรือว่าเรื่องโรงแรมยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แพรจะมาตอบ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ